เอาอัน
บายบาย บายบาย บาย บายเฮ็ดหยังอ่ะ
จี้ข้าว
อย่าให้
สวัสดีครับพี่น้อง FC พ้อกันเช้านี้ในการจี้ข้าวพี่น้อง
จี้ข้าวเด็ก
แม่น
คนนะอยากกินจี้ข้าว
จี้ข้าวแบบ แต่สมัย เก่าๆพี่น้องนอนไร่นอนนา ยามนี้ยามจี้ข้าว แซ่บๆเลย จี้ข้าวแต่กี้บ่มีหยังหลายเด้พี่น้องคันบ่โรยเกลือ เอาน้ำปลาหยอดนะครับน้ำปลาโรยน้ำปลาหยอด แซ่บเด้แต่กี้ก็ บ่มีไข่มาใส่ดอกพี่น้องแต่กี้
ไปที่นั่น น่ากลัวนะ
อย่าเปิดดอกมันสิขี้ฝุ่นสิไงใส่อาดปิดไว้นะอาด
ปิปิ ปิ ปิไว้ เอาขางุ้มไว้ขางุ้ม
ปิดตรงไหน
ปิดตรงเนี้ย
ปิดได้บ่
งุ้มอีกครั้งหนึ่งเอาปิดไปนี่ นั่นแหละ
ตา
อิหยังอ่ะ หมดกัดไปย้ายเบิ่งเร็วๆเร็ว เสียงเจ้าคุณพี่น้องมึนมึนมึนคักมึนแน่ <coughs> ก็ค้างจนว่ามันเหลืองหมดเลยพี่น้อง จั่งค่อยน้ำปลาโรย โอ้แซ่บเลยยามมื้อเช้า แต่สมัยแต่กี้เนาะ ตั้งแต่เอาควายไถนาครับพี่น้องไปนอนนาเด้ นอนนาตื่นเช้ามาตื่นตั้งแต่ตี 5มาได้จี้ข้าวปั้นเดียวฮองท้องโอ้ย แซ่บหลาย กลัวว่าแม่สิออกมาจากบ้านนะครับ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินมาส่ง นาแต่กี้ก็บ่ว่าไกลบ้านขนาด ไกลเป็น6 โลนี่พี่น้อง บ้านกับนา ส่วนแม่สิออกมาก็คลองทางได้ ปั้นข้าวปั้นนั่นล่ะฮองท้อง พอได้ไถนายามมื้อเช้า
เจ็บหรือดีหรือเจ็บตรงไหน บอกน้องทีพี่จ๋าเจ็บในตาหรือหัวไหล่เจ็บในใจหรือเจ็บตัว พี่จ๋า พี่เจ็บตรง ไหม ขอดูแลพี่อย่าง ใครทำพี่เจ็บช้ำหรือน้ำตำน้องเป็นเหตุ บอก น้องจะบาด ใจช้ำกลัวหรือเปล่าที่พี่นั่งสง แก่ไม่เรา
เอามือ
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้สีเหลืองแล้ว <coughs> ใกล้สีเหลืองทั่ว
เตียม
คิดพ้อสมัยแต่กี้เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงเที่ยงๆแดดกล้าๆลงไปเหยียบเขียดนำใบตองแห้งพี่น้อง เหยียบซะนั้นก็ได้ออมหมดพี่น้องไปเหยียบเขียดส่องเบิ่งมา เขียดมันร้อนแดดมันก็เข้าไปนั่งเซาแงบๆอยู่ใบตองมันก็ไปเหยียบอ้าว ได้ป่นได้ออมพู้นแหล้วแต่กี้โอ้ยกับข้าวกับน้ำบ่อึดนะครับพี่น้อง บ่ได้ซื้อกินคือซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้ต้องได้ซื้อกินจั่งค่อยได้กินครับ คือเหลืองประมาณใดประมาณนี้พี่น้องแล้วบัดเราก็ เอาน้ำปลามาโรยนะครับ
เบิ่งแตก
เราได้น้ำปลามาก็โรยพี่น้อง
เหยียบลูกนี่แตกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง กันแตกดิ ลูกพ่อกินน้ำลูกพ่ออยากกินน้ำ
โรย <coughs>
เอากินเอา
โรยทั่วๆเราก็พริกนะครับ
ก็เป็นคนเดียว
กินไป
แล้วก็พริกใส่ข้างนั้นข้างนี้มันทั่วๆนะครับ
อามันอยากกินแกงไข่ผำ
โอ้ย
แม่แกงเอาแค่ไข่ผำไปแกง
เฮ้ย มาเอิ้นขึ้น โอ้เอื้อนหน้าไหมเอื้อนหน้าไหมเด้อ
เออนี่หน้าในห้องน้ำนี่เนาะ
เอื้อนหน้าเด้อเอื้อนเด้อ เอื้อนหน้า
ยังเนี่ย
เอื้อนหน้าไม่กินเขา
ยัง
ไหน
แกง
ห้วยเลยพี่น้องเขาก็
แกงไก่ผำ
ค้างอีกนะครับ
มึงเคยเห็น
ค้างอีกเพื่อว่าให้มัน
เด้
ถือไฟให้มันหอมกว่าเก่า
บ่เคยเห็นเลย
ตั้งหน้ามาให้
เห็นก็ได้
เออมาย้ายป่องมา ลากินแล้ว
ไอ้คุณก็เห็นอันนี้
ยายถึงแต่เห็นแต่ที่หลังอ่ะ ผัดหมู
จะกินปลาหมูอะไร
โอ้โห กินน้ำดิลูก แซ่บบ่ลูก
ก็ข้างอีกนะข้างไฟเพื่อว่า
เออดีนะ
ให้มันหอมกว่าเก่านะครับ น้ำปลาถือไฟก็สิหอมเลย
เด็ดคนนี้บ่พ่อ เด็ดคนนี้
<coughs> นี่นะครับสมัยตะกี้มีส่ำนี้ครับพี่น้องครับบ่มีหยังมากมาย ปรากฏว่าแซ่บขนาดเลย ทุกคนก็จะเคยกี่นะครับพี่น้อง บ่เคยกี่แต่รุ่นใหม่ๆขึ้นมานี่นะครับ
แกบ่ได้ เอาไว้นี่ล่ะ
รุ่นใหม่ทุกมื้อนี้เขากินซาบูนครับพี่น้องครับ บ่ได้กินข้าวจี่เดะ
ลายมีใส่
น่ากินแล้วครับพี่น้องได้กินแล้ว
ยังก่อน
เป็นตากินแล้วเป็นตากินแล้วบาดทีนี้ เสร็จสรรพเรียบร้อย เสร็จสรรพเรียบร้อยครับพี่น้องครับ เหลืองมันจะกินขนาดเลย <coughs>
อยากกินข้าวจี่
นั่น นี่ผู้อยากนำเลยพี่น้อง แล้วอยากข้าวจี้ดิ
อยากกิน
โอ้ยคักปานนั้นแหละ กินบ่
แซ่บอยู่
กินอยู่
กินยุ่นบ่ เดี๋ยวให้มันเย็นค่อยกินเนาะ ให้มันเย็นเกิน
มาไม่อาจ
ซิมกันพี่น้อง
โอ้อร่อยไหม
เงินหน้าเนี่ย
อืม
เบื่อนะไม่ใช่เขา
ฮ้อนพี่น้องฮ้อน
แล้ว
แซ่บครับ
อ่ะ
โอ้โห ฮ้อน กับข้าวตอนนี้ก็มี อ่อมไข่ผำใส่หมูครับพี่น้อง
แจ่มจ้ะ
แต่ว่า ข้าวจี่สุดยอดเลย
นี่เดียว เอา
เวียง
นี่นาโพด
เจ้าคุณนี่เรื่องมากจริงๆเนาะ
อยากกินข้าวจี่เนี่ย
ทุกคนอยากกินข้าวจี่
กินก็กินที่ลูกของพี่
เอา เป่าอีกก่อนลูกเป่าอีกเป่าอีกสักกัน
เย็นดอก
ให้มันเย็นก่อนค่อยกิน
มีดอกปากนี่มันเย็นเหมือนกัน
สุดยอด แซ่บบ่ <laughs> กินบ่นี่ก็ไปไถนาพี่น้องตี
แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ แซ่บบ่ ฮะ แซ่บบ่ได้ มันปะ หืม
เจ้าคุณแซ่บปะ <laughs> คิดเสียเถอะเอายำดีๆ
น้ำเนื้อลูก
ไก่ เช้ากินแล้วบ่ผัดหมูน่ะ
มันหยาบปนปะ
ตรงครอบมันน่ะซื้อเอาไหมเหรอเตาแก๊สหน่อยอ่ะ
เป่าซะก่อน
กิน อิ่มมั้ย หืม อันนี้ แม่นบ่ หืม เบื่อเส้น หืมกินน้ำสิ
บ่ดอกพี่น้อง แซ่บขนาดเลย
อืม
หมดเข้าไปนี่คืออิ่มพอดีพี่น้อง
แซ่บบ่ หืม แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่
เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลินนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับครับขอบคุณครับ